สวัสดีค่ะทุกคน Good morning from Thailand ตอนนี้ยังไม่จอยอยู่ที่ คิชกูดโฮมสเตย์ริมธารนะคะ ก็จะเป็น ที่กางเต็นท์นะ ที่กางเต็นท์ วิวดี อันนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะคะ ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ทางทิศตะวันออกนะ แต่อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นวิวภูเขา วิวภูเขาจะเป็นภูเขาเขาคิชกูฏเนาะป้าเนาะ จะเป็นเขาคิชกูฏแล้วก็ข้างหลังเขาคิชกูฏนี่ก็จะเป็น
ใช่
เขาสอยดาวนะ เป็นสอยดาวใต้ จะย้อนแสงนิดนึง นะใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์ เอ้ย กดอะไรวะ กดไลค์ กด หัวใจแล้วก็แชร์ให้ด้วยนะ เพราะว่า วันนี้มา พามาชมธรรมชาตินะคะ เป็นธรรมชาติบำบัด นะสูดโอโซนให้เต็มปอดก่อนกลับไปทำงาน นี่นะคะ แก้วตัวเองเหรอ นี่ก็ โคลิมิต พร้อมกับดื่มกาแฟนะคะ ดื่มกาแฟ มาแล้วบอกปัง
เนี่ยเทียบเลยเห็นไหม
เหรอ
เนี่ย
ทำไมมันไม่มาตรงนี้ เฮ้ยนั่นน่ะเพียบเลย โอ้ อ่ะรักกูหลงกูอ่ะ
โอ้โหลุง
ให้อาหารปลากันทุกคน ให้อาหารปลา
รักกูหลงกูรักกูหลงกูเพียง
ไปเลยไม่มา ไม่กล้ามาใกล้ตรงนี้เนาะ
กลัวคนเนี่ยมันได้กลิ่น
กลิ่นอะไร มองหน้าทำไม มองหน้าทำไม นี่อันนี้จะเป็นอยู่ที่ คิชกูดโฮมสเตย์ริมธารนะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นลำธารนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือน้ำไม่ค่อยมีนะ มันน้อยก็เลยแบบมาอยู่ตรงฝั่งนี้ดีกว่า แล้วก็เขามีบ่อด้วย แต่ว่าบ่อเนี่ย ใหญ่แล้วก็น้ำก็ไหลไปก็ไม่รู้ว่าน้ำมันมาจากไหน เขาสูบขึ้นมา <laughs> สูบมาท่อนป่ะ <laughs> ก็เลยมาพามาชมวิวก่อนเนาะ โอเค วันนี้ยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยยังไม่ได้เดินด้วย มานั่งจิบกาแฟก่อน จิบกาแฟชมวิวนะคะ ชมวิวเขาคิชกูฏก็ได้พักผ่อนไปในตัว แฟหมดแล้วนะเอาอีกปะ
อ่ะพอแล้วก็ได้
ไม่ต้องพอแล้วก็ได้
เอาอีกก็ได้
<laughs> เดี๋ยวไปต้มน้ำชงกาแฟก่อนดูวิวไปก่อนเด้อ มีทั้งกา มีทั้งตุ๊กแก มีทั้งลูกกระจอก
อุ้ย มันเยอะมันเยอะ
นะ
อ่า
พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว
อ่า
พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วเห็นไหมเนี่ย กิ่งไม้ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วทุกคน ดูพระอาทิตย์ก่อน
อ่า
อะไร มาแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เริ่มรักปลาแล้วบ่
อ่า
รักนอกจากรักหมารักแมวรักปลาบ่
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย หยิบแล้ว
เฮ้ยทำลายธรรมชาตินะเรา ทำไมไม่
ไฟมันไหม้มันชู
โอ้ลมแรง
เมื่อคืนนิ่งกิกเลยลมหายไปไหนวะ
เออ อยู่ในเต็นท์ร้อนเลย
สามีอ้วนก็เงี้ยแหละ
นะ
ลดหน่อย แล้วเหงื่อมันจะ
รถมันมาจากไหนนี่สิเมื่อคืน
มดเหรอ
รถ ให้มันมาทำมอไซค์เสียอยู่แถวนี้สตาร์ทไม่ติดทั้งคืน ปรื้อ ปรื้อ กูว่าใครมันมาวะดึกดึกดื่น
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วทุกคนพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
โอ้
สวยงามมากๆสวยงามมากๆมือสวย มอไซค์เสียป่ะ
หืม
มอไซค์เสียป่ะ
เออ สตาร์ททั้งคืน พรืด พรืด พรืด
อ๋อ ใส่สตาร์ทไม่เม เกือบไหม้เสือเมื่อกี้ ทำไมเสือนี่สามีขึ้นเต็นท์เลยนะ
เออ โอ้ยไฟแค่นั้นโอ้ยไม่ดอก
ตี
เออ
ไหนอื้อฮือฮืออื้อฮือฮือคืออะไร ต้องสองรอบถึงจะเต็มปุก พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเย้
ที่
แก้วกาแฟไปไหน
พอนั่งข้างล่างแก้วกาแฟอยู่ข้างบนพอนั่งข้างบนแก้วกาแฟอยู่ข้างล่างมันยังไงเนี่ย
<laughs> เย้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
โอ้ดำ
กับวิตามินดี กินไหมกินไหมข้างฟ้าอยู่ตรงนู้นเยอะเลยอ่ะ
มีได เนี่ย
เออเฮ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วทุกคน แหมคอฟฟี่กัน
มาแล้ว
มอไซค์เสีย
เออคันนี้บอกว่าเมื่อคืน
ชมพระอาทิตย์กันค่ะทุกคน Coffee morning Good morning everybody
Good morning everybody
Coffee morning พระอาทิตย์ขึ้นกันชมพระอาทิตย์กัน
อ๋อน้อง เมื่อคืนที่มาดู หมูกระทะไง
ใคร
ที่ขับรถมาดูหมูกระทะเมื่อคืน
ทำไมอ่ะ กลัวกระทะหายป่ะ
ที่ขับรถมาทั้งครอบครัวแหละมั้งยิ้มทักทายกันอยู่กับพี่คนขับกับพ่อเขา
อ๋อ
เหมือนยิ้มอ่ะ เอาสักกลมไหมล่ะตรงนั้นน่ะแน่ โอ้ดำ
ไปกินร้านอาหารเดิมที่ของพี่น้องไหม ชื่ออะไรวะ
ยังอยู่ปะริมบ่อเหรอ
เออลืมบอก
เออไปดิ ยังทำอยู่ปะล่ะ
ก็ดูเฟซล่าสุดแต่ก็นานแล้วนะแต่ก็แกออกลาออกจาก ME แล้ว
อืม ไอ้นี่ไหมสิวลีหรืออะไรวะนั้นกดไลค์อยู่ เป็นอาหารนั่งริมทะเลแกง ริม
ริมทะเลไหนบอกว่าเหนียวตัว
ก็เราไปแกงก็หนีทะเลไม่ได้หรือแล้วปะ
ณจุดนี้ที่พักจิต
อืม
เดือดแล้ว
อารมณ์
แดดมาแดดมา
พักแล้วโอ้แต่อย่ายามเช้า แต่ก็ร้อนอยู่นะ
ร้อนเพราะว่าวันนี้อากาศไม่เย็น
มันไม่เหมือนสอยดาวเนาะสอยดาวมันจะอยู่ในหุบ
อืม
แต่สอยดาว work ดีว่ะเหมือนกันนะกว่าจะเริ่มร้อนนะ
อืม
ขึ้นเขาลงมา10 โมง11 โมงยังชิลอยู่เลย
แต่ร้อนมันก็เงี่ยงเลยนะ
อืม ต้องเขย่าป่ะ
มันปิดไม่ได้ ชมพระอาทิตย์กันค่ะทุกคน Good morning everybody กินมั้ง กาแฟ
เดี๋ยวจะ เดินสักหนึ่งรอบดูซิระยะทางเท่าไหร่
ไปเลยเหรอ
ตัวเองก็ไล่ไป เดินเล่นรอบๆเนี่ยแล้วแค่รอบเนี่ยรอบสนาม
อ๋อ
ฮ้อนมันฮ้อน
แดดตอนเช้า
ถ้าเรากางตรงนี้ต้องมีไฟติดตอนเช้านะแดดตรงๆรอบหน้านะ390 เมตร
ไม่ถึงครึ่งโล เค แดดเริ่มแรงแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยว กดไลค์ <laughs> แดดเริ่มช่วงเวลา19 นาทีต่อ 30 นาที
41 แคล ใช้เวลา7 นาที
อือหือ
8 นาที8 รอบ
อือหือ
5 4 20ถ้าเดิน5 รอบได้มาม่า เดิน1 รอบได้41แคล
โอ้โห
<laughs>
เคร
นี่ถ้าอยากกินมาม่า2 ห่อต้องเดิน10 รอบแล้วเนี่ย
ใช่
โอ้
อะไรโอ้ ตอนนี้แดดเริ่มแรงแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะ ขอตัวไปก่อน ก็ อย่าลืม ว่า อย่าลืมกดไลค์อย่าลืม follow นะคะ รอบหน้า ตากมันจะได้แห้ง เขาติดอันดับ586ผู้ไลฟ์รายวันนะ
โอ้โห
โอ้ถึงโอ้ย
ไม่ธรรมดา อ๋อที่เราเห็นห้องน้ำตรงนู้นอะที่เป็นท่อๆ ตรงนู้นมันก็มี จุดกางเต็นท์อยู่
อ๋อเหรอถึงว่าไกลแท้ กว้างดีเนาะเพราะว่า
อ่าก็ทำดีนะ
กว้าง
เราจะทยอยเก็บเต็นท์ก่อนไหมแล้วก็ จะกินอาหารค่อยไปทำที่ร่มๆกิน
เดี๋ยวมันก็ร่มตรงเนี้ย
นะ เปรี้ยงอยู่นะ เที่ยงอะเหรอถึงจะล่ม
มันก็ไม่ร้อนดิ
อ่า คนขาวกับคนดำเนาะ คนขาวก็จะ รอ
จะกินเลยเหรอ กินยัง
ยัง เดี๋ยวเดิน5 รอบก่อน จะได้นึ่งมาม่าหนึ่งห่อ
โอเค เดี๋ยว จบไลฟ์แค่นี้กันนะคะ พามาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะที่ คิชกูดโฮมสเตย์ริมธารนะคะ อยู่ที่ หลังเขาคิชกูดนะคะ ก็คืออยู่ในอำเภอเมือง อำเภอคิชกูด จังหวัดอะไรวะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็ชมบรรยากาศยามเช้า from Thailand ที่นี่นะคะ แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าหรือคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ